สวัสดีค่ะ พิธิชาไม้มงคลนะคะ วันนี้เราก็จะนำเสนอโป๊ยเซียนสวยๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้ชื่อเงินสะพัด โป๊ยเซียนเป็นไม้มงคลแห่งโชคลาภ เงินทอง ค้าขายดีและก็มีทรัพย์นะคะ ตามความเชื่อแต่โบราณ โป๊ยเซียนเป็นไม้แห่งโชคลาภ จัดเป็นไม้อวบน้ำ พบได้ทั่วไปในประเทศเขตร้อน อย่างเช่นแถวแอฟริกา โป๊ยเซียนเป็นพืชในสกุลยูโฟเบียนะคะ ซึ่งพืชในสกุลนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ชนิด ตัวอย่างของพืชชนิดนี้เช่น ต้นคริสต์มาส ต้นสลัดได ส้มเช้า ต้นหญ้ายาง หรือกระบองเพชรบางชนิดค่ะ และอีกชื่อหนึ่งของโป๊ยเซียนก็คือมงกุฎน้ำ เนื่องจากมีลักษณะเป็นน้ำหนามรอบๆลำต้นคล้ายมงกุฎนั่นเองและต่อไปก็มาดูลักษณะพอสังเขปกัน ลักษณะใบก็จะเป็นสีเขียวออกมัน ใบจะมนเรียวแล้วก็เรียงวนกันขึ้นไปนะคะ ขอบใบก็จะมีหยักเล็กน้อยตามนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีก้านใบเป็นสีเขียวออกขาวนะคะ คล้ายๆก้างปลา ส่วนลำต้นก็จะมีขนาดประมาณ สี่ เซนติเมตร สีจะออกเขียวออกเทาเล็กน้อย ตามนี้เลยค่ะ มีหนามล้อมรอบนะคะต่อไปมาดูดอกกัน ดอกก็จะเป็นสีขาวออกเหลือง แล้วก็มีสีชมพูอ่อนแซมๆอยู่นะคะ ตามนี้เลยดอกก็จะมีก้านดอก แล้วก็แตกออกเป็นช่อดอก ลักษณะดอกก็จะมีดอกซ้อนอยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่ง และโป๊ยเซียนก็จะเป็นพืชทนแล้งชอบแสงแดดนะคะ แดดช่วงเช้าจะดีที่สุด ทั้งวันควรจะได้แสงที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลี่ยงแดดช่วงบ่ายก็จะดีค่ะ และต่อไปมาดูเครื่องปลูกกันนะคะ เราจะใช้ดินหนึ่งส่วน ใบก้ามปูสองส่วน กาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ใช้พอประมาณ ส่วนการขยายพันธุ์โป๊ยเซียนก็ทำง่ายค่ะ นิยมสุดก็จะเป็นชำกิ่ง แล้วก็จะมีตอนกิ่ง การเสียบกิ่ง แล้วก็เพาะเมล็ดนะคะ ส่วนการให้น้ำเราจะรดช่วงเช้า เปียกพอประมาณ ไม่ขังและก็ไม่แฉะนะคะ ต่อไปเราจะดูสูตรบำรุงดอกสวยดกและก็บำรุงต้นกันนะคะ ก็จะมีน้ำ มีผงชูรส แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง เราจะใช้น้ำประมาณสามลิตร ผงชูรสประมาณหนึ่งในแปดส่วนช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังที่หนึ่งฝา วิตามินที่อยู่ในสูตรบำรุงนี้จะช่วยบำรุงดอก บำรุงต้น ให้ออกดอกสวยงาม แล้วก็มีใบที่สวยงามด้วยค่ะ คนคนคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราจะรดน้ำกันนะคะ โป๊ยเซียนที่มีดอกควรรดน้ำใต้ดอกนะคะ ป้องกันดอกเน่าและก็ร่วงไวกว่าปกติค่ะ แต่สำหรับโป๊ยเซียนพันธุ์ดอกเล็กนะคะ เราสามารถรดน้ำได้ปกติค่ะ โป๊ยเซียนเป็นภาษาจีนนะคะ แปลว่าเทพยดาผู้วิเศษแปดองค์ ดังนั้นจึงเชื่อกันว่าถ้าโป๊ยเซียนออกดอกครบแปดดอกในหนึ่งช่อ จะนำความโชคดีมาให้แก่ผู้ปลูกเลี้ยงค่ะ สันนิษฐานกันว่าชาวจีนเป็นผู้นำโป๊ยเซียนเข้ามาปลูกในประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ และแต่เดิมดอกโป๊ยเซียนจะมีขนาดแค่ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ แต่ในปัจจุบันคนไทยได้พัฒนาสายพันธุ์จนมีขนาดดอกใหญ่กว่า หก เซนติเมตร และดอกก็ยังมีสีสันสวยงาม จนอาจจะกล่าวได้ว่าโป๊ยเซียนไทยดีที่สุดในโลกนะคะ สำหรับการวางกระถางนะคะ ควรวางให้ก้นโปร่งเพื่อการระบายน้ำที่ดี ป้องกันรากเน่านะคะ ฝากกดติดตามและกดถูกใจและขอขอบคุณที่รับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ